โอ้
ยัง
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้นะครับเราสองคนนะครับจะมารีวิว Box Set
อืม
Together นะครับผม
ผมเป็นไงข้างในมีอะไรบ้าง
นี่เลยอย่างแรก นั่นก็คือ
ว้าว
photobook นั่นเอง
ครับผมและที่สำคัญนะมีบทสัมภาษณ์ของทั้งผมและวินด้วยก็เข้าไปอ่านกันได้เลยในเล่มนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีแบบภาพเบื้องหลังตอนที่เราถ่าย MV ด้วยใช่ มีทุกเพลงเลย
ใช่
นี่
พิเศษมากๆสำหรับวันนี้มีอะไรครับ
ใช่ นี่เลยครับ อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
โอ
รูปที่เราถ่ายกัน
้ นี่เป็นพอเราที่เราถ่ายเก็บไว้ตอนที่เราถ่ายทำกัน
ใช่ครับ
นะครับเราก็มีพิเศษแบบนี้เลย4อันอยู่ใน box set
ถูกต้องครับ
นี่ครับ
ต่อไปพี่
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ต่อไป นี่ ว้าว อุ๊ยอุ๊ยหล่นหล่นขอโทษขอโทษ
เอ้ย
นี่นะครับสุดพิเศษเลย
อ๋อเป็น 3D Pretzel ใช่ไหมที่มันจะแบบว่า
อุ๊ยอุ๊ยหล่นอุ๊ยอุ๊ย ต้องต่อขึ้นมาแล้วก็ไปตั้งตกแต่งได้นะครับ
ต่อได้ แบบนี้ครับดิบ นี่
เยอะมากๆจริงๆนะครับเนี่ยถือมือเดียวไม่หมดเลย
ยังไม่หมดอีกครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอครับ
ยังไม่หมดนี่นะครับเป็นรูปภาพนะครับของเราสองคนนะครับผมเนี่ยเป็นขาตั้งสามารถแบบใส่กรอบแล้วก็ตั้งกับโต๊ะได้เลย
คู่กันได้เลยสำหรับสองตัวนี้
ใช่
ครับผม ยังไม่หมดเท่านั้นอันนี้อันเดิมโทษครับ
อะไร
นี่และสิ่งสำคัญนะครับอันนี้คือไฮไลท์ของเราเลยก็คือ
ใช่
VCD ที่ไม่ใช่ VCD ผมเก่าเลย
DVD
DVD ที่ประกอบไปด้วยเพลงของพวกเราที่เป็นเพลงประกอบ Together the Series ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
Together the Movie ด้วย
ด้วยใช่
ครับผมก็ทั้งหมดกี่เพลงเนี่ย9เพลงและที่สำคัญนะครับ2เพลงสุดท้ายก็คือเป็นเพลงที่เป็นเวอร์ชันที่พวกเรา
9 เพลงอยู่ในนี้เลย ใช่สลับกัน
พากัน cover นะครับผมก็ร้องเพลงคนนั้นต้องเป็นเธอส่วนวินก็เป็นตรงรู้ฉันคิดเองใช่ไหมครับผมพิเศษมากๆนะครับสำหรับทั้งหมดนี้อยู่ใน
ใช่ครับถูกครับ
box set อันนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ